คำเพิง มึงมาถ่าหยัง ฮะ สูมาถ่าหยัง เป้า เป้า ปะ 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 มาพี้ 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 ไป พาไปเบิ่งมาเร็ว มาพี้ เบิ่งกล้วยข้างบ้านสิได้กินแล้วตัวนี้ กล้วยเขาเจ้าโผล่มาทางพี้ เนี่ย เสร็จโจรนี่นี่ หามาฟังพี้ ต้นอะโวคาโด 5 ปีแล้วยังบ่ทันได้กินหน่วย ยามใดมันสิออกหน่วย แตนก็ได้หลาย แตนลาม หวาน ป๊าด เขาซื้อไปหยังวะนี่ เขา มา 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 เร็ว มา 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 พาหมาเลาะก่อน